อย่ายี้ชวนคิด อย่ายี้ชวนคุย เรามาต่อกันอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะได้ขยายความกันคำว่าจะออกจากทุกข์เนี่ย เมื่อสักครู่เราบอกความสำคัญจะสำคัญก็ต่อเมื่อเราเห็นซึ่งสำคัญ แต่ถ้าเราเห็นซึ่งสำคัญอย่างเดียว แล้วเราไม่เดินตามสำคัญที่เราจะต้องเอามาเติมเต็ม เมื่อสักครู่เราพูดเรื่องของคำว่าขาด ตอนแรกบอกว่าจะพูดสั้นๆ แต่มันมีสิ่งที่ต้องขยายความนะคุณผู้ชม นั่นก็คือคำว่าขาดเนี่ย สังเกตไหมคะว่าการที่เราจะเติมเต็มได้เนี่ย ในฝั่งของทางโลกเนี่ยที่ทุกคนใช้กันอยู่เนี่ย ขาดเราจึงจะเติมเต็มใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันมีอ่ะ มีมาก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  จนมันล้นเนี่ย สิ่งนั้นจะมีคุณค่าไหมคะ เอายกตัวอย่าง น้ำพริกเนี่ยนะ น้ำพริกปลาป่นนะ น้ำพริกปลา ใดๆก็ตาม ผักลวก จิ้มน้ำจิ้มลวก หรือแม้กระทั่งปลาร้า ในประเทศไทยหาง่าย หาที่ไหนก็หาได้ แต่อย่างมาอยู่ที่ต่างแดนเนี่ย อย่างที่ยายีอยู่เนี่ย เกิดไม่มีล่ะคะ ตอนมาใหม่ๆเนี่ย ยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ได้มีสมบูรณ์พูนผล อย่างทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้มีสมบูรณ์พูนผล ขอแค่ว่า มีเงินหรือเปล่า นะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะมีทุกอย่าง เมื่อมาอยู่เราจึงเห็นความขาด เมื่อขาดเราจึงดิ้นรน อ้าว ยกตัวอย่าง ยายีเป็นคนชอบทานของหวานเนี่ย หรือทานขนมเนี่ย ที่เป็นขนมไทย เป็นเครื่องทองทั้งหลายแหละเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดเนี่ย หรือขนมใดๆ ขนมไทยก็ตาม อยู่ประเทศไทย ชี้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  แต่มาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้ มาใหม่ๆ แม้แต่ตัวกะทิเองเนี่ยก็ยังหาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันขาดอย่างเงี้ย ยายีเองก็ต้องดิ้นรนในการที่จะทำ ที่จะหา หา หา หาสิ่งนั้นน่ะมาทำ ไม่มีความรู้ แต่เราก็ดิ้นรนหา ได้สูตรมาก็ใช่ว่ามันจะสำเร็จ แม้กระทั่งการทำเค้กเองก็ตาม หรือใดๆก็ตาม สิ่งใดๆก็ตามที่เรารู้อ่ะ ก็ใช่ว่าจะสำเร็จในทุกๆครั้ง เมื่อมันขาดแบบนี้นี่แหละคุณผู้ชม ยายีจึงต้องเติม ยายีจึงต้องหา ดิ้นรนหาความรู้นั้นมาใส่ตน แล้วลงมือทำ ลองทำ ปฏิบัติ สิ่งขาดนั้นน่ะ ก็จะเริ่มมีความรู้เข้ามาเติม เริ่มเติม คือตัณหาน่ะ เอา เอามาใส่ตน อยากก่อนนะคุณผู้ชมกิเลสเนี่ย เดี๋ยวเราจะคุยในคลิปถัดไปนะคะ อยากเติมเต็ม แล้วก็ยึดไว้ นั่นแหละค่ะ